สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทาแป้ง Baby Pink ให้ทุกคนดูนะ น้องเขาเป็นแป้งผสมรองพื้น ผสม SPF 30 PA บวกบวกบวกและผสมคอลลาเจนช่วยทำให้ผิวแข็งแรงและยืดหยุ่น Q10 ต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน E ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะ น้องเขาจะเป็นเนื้อ matte อันนี้เราทาไปเลยนะ ไม่ได้ทารองพื้นเลย มันก็จะว่าประหยัดเวลาได้ เยอะเลย ดู อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างที่ทากับไม่ได้ทานะ ดูที่ใต้ตาของเราได้เลย เห็นไหม ถ้าทามันก็จะ matte แล้วก็ปกปิดรอยฝ้ากระอะไรแบบนี้ได้ทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างที่ทาและไม่ได้ทานะ ข้างนี้ทาก็มีความ matte เนาะ แล้วข้างนี้ไม่ได้ทาก็เห็นฝ้ากระอะไรชัดเจนเลยใต้ตาเนี่ย อันนี้เราก็จะกำลังจะทาข้างอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทานะ แล้วก็ทุกคนดู finish look อันนี้เราแต่งหน้าละ ก็จะ matte ไปเลย สามารถอยู่ได้ทั้งวันไม่ติดแมสด้วยนะ ถ้าระหว่างวันมามันหน้ามันเงี้ย เราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับซับซับความมันออกก็ได้ ถ้าใครอยากให้ปกปิดเยอะก็ ทับทับทับน้องไปอีกสักหลายๆชั้น